บอยพี่ชายของเต้าหยองครับผม บอสเจ้าโทรถามข่าวสอยังถามแล้วครับ เงือผม บอสเจ้าโทรถามข่าวสอยังถามแล้วครับ เหงื่อคือหลายแต่เจ้าไม่ใช่ครับผมทาทรีทเมนต์ครับ พรุ่งนี้ อีหยัง แปรงฟันกับไลฟ์สด นอนอยู่ที่นอนกับไลฟ์สด บางคนก็สิว่าเนาะ ก็ผมบอกแล้วไงว่าเพจเนี้ยผมทำเพื่อให้ทุกคนได้ติดตามแบบ ติดตามตามติดผมจริงๆ ติดแบบติดสนิทเลย ก็จะได้เห็นทุกกิจกรรมของ